โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ร้องเรียนในเรื่องของที่ที่ปลูกบ้านเนาะในเรื่องของที่ที่ปลูกบ้านตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่เป็นมรดกตกทอดอืมแล้วทีนี้มันก็เอามาเปรียบเทียบกับของที่ของเอ่อที่บ้านของพ่อพระเอกและแม่นางเอกที่อยู่ตรงนี้นะคะอืม อันที่จริงแล้วนะคะที่ตรงนี้มันเป็นสคหนึ่งนะคะสคหนึ่งการซื้อขายมีละมีมีสัญญาซื้อขายและเอาขึ้นสู่ศาลด้วยนะเออมึงจะว่ายังไงก็ช่างถ้ามึงไม่พอใจหรือว่ามึงยังไม่มึงยัง ยังขัดข้องอะไรมึงร้องเรียนเข้ามาค่ะเศษฝรั่งมึงร้องเรียนเข้ามาเลยค่ะ มีการบอกว่าถ้าสมมุติว่าขึ้นศาลแล้วศาลศาลไม่ออกโฉนดให้แล้วความความชิบหายหรือว่าความเดือดร้อนจะมาถึงพ่อพระเอกอีกทีหนึ่ง มึงร้องตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ นะอืม ตรงนี้เป็นที่สคหนึ่งนะคะเป็นที่สคหนึ่งซึ่งมีการยืนยันจากทาง กรมที่ดิน เนาะ นะแต่ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรและเป็นที่ที่ไม่ได้มาจากการ จากมรดกตกทอดด้วยนะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง นะแล้วมีการถามด้วยใช่ไหมมีการถามว่าที่ข้างๆอืมของน้าตออืมก็ไม่ได้รับไม่ได้เป็นนั่นไม่ได้เป็นทายาทหรือว่าไม่ได้รับมรดกตกทอดกันมา มึงไปศึกษาดีๆค่ะสามีเขาค่ะเป็นผู้รับมรดกตกทอดค่ะที่ตรงนั้นเป็นที่มุ่นมั่งของสามีเขาค่ะน้าโสของน้าโสค่ะนะตรงนั้นน่ะอืมถ้าไล่เชื้อไล่เขาเรียกว่า ไล่ <coughs> ญาติไล่เชื้อมา คือเขาได้สิทธิ์ค่ะตรงนั้นนะคะอืมแต่ลูกสาวมึงอ่ะ พอวอเพเวมาตาทางไหนจ๊ะไปอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ เออ นะพอวอเพเวมาจากทางไหนไปอยู่ตรงนั้นน่ะอืมนะของหน้าตอนี่คือเป็นมรดกทางสามีนะจ๊ะ อืม เชิญมันร้องทั้งลำเออเชิญไปลองไปล้ำไปแล้วเตเลยจ้าอืมบดีบดียานจังเม็ดจ้าตรงนี้นะอืมลองลงชื่อด้วยนะ เออลองลงชื่อด้วย จะได้เล่นงานถูกคนค่ะพี่น้ำนิ่งสวัสดีค่ะพี่เบนสวัสดีค่ะ <coughs> ค่ะ นะออกมาพูดเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะนะอืมส่งข้อยาสีดำส่งข้อมูลให้มันเล่นใช่ไหมพี่วัชรพลอืมอยากเล่นคือความหมายนะคือเวลาโดนอะไรแล้วกูจะไม่เจ็บคนเดียวไงเออกูก็พานไปเมิดละจ้านะอืมก็แล้วแต่มึงมึงอยากมึงไม่อยากอยู่ในหมู่บ้านแบบมีความสงบสุขอ่ะก็แล้วแต่มึงนะมึงก็มึงก็ผ่านไปเลยจ้ะอืม ใช่ค่ะสคหนึ่งกับป่าสงวนไม่เหมือนกันแล้วมึงไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับอ่าสคเดี๋ยวกันสิว่าว่าวนลูปว่า เป้าเดิมอีกแล้วอืมนะสคหนึ่งมันเป็นสิทธิการครอบครองอืมนะสิทธิการแจ้งการถือครองเนาะและ อ่ามันมันออกโดยกรมที่ดิน และกรมที่ดินได้สิทธิ์มากกว่ามากกว่าอ่าป่าสงวนป่าสงวนมาประกาศทีหลังอ่าดังนั้น ที่ดินเลยได้สิทธิ์มากกว่าหมายถึงว่าถ้ามีใครมีสคหนึ่งย่อมออกโฉนดได้ไม่ว่าที่ที่ตรงนั้นจะเป็นจะเป็นป่าสงวนหรือไม่ก็ช่าง อืม ไปศึกษาตัวนี้มาใหม่นะอืมซื้อขายได้ค่ะและเราก็ศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรและพ่อก็รู้กฎหมายด้วยอืมนายประดิษฐ์ที่คุณเอ่ยถึงคือท่านรู้กฎหมายว่าการซื้อขายป่าเอ่อการซื้อขายสคหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำได้โดยการส่งมอบนะคะอืม บ่ผิดกฎหมายและที่ พูดไป ขึ้นเบิกความบนศาลท่านก็พูดตลอดว่าซื้อขายกันซื้อขายกันบ่ได้ปกปิดบ่ได้บ่ได้บิดบ่ได้โกหกหรือว่าไม่ได้เขาเรียกอะไรนะก็พูดไปตามความเป็นจริงค่ะ และยังมีสัญญาการซื้อขาย ให้ศาลท่านได้ดูด้วยเพราะอะไรเพราะว่าที่เรามั่นใจว่าที่ตรงนี้คือของเรามีสคหนึ่ง ซึ่งมันไม่ผิดกฎหมาย อืมบ่เคยปฏิเสธว่าบ่ได้ซื้อขายค่ะ คือมันเอามาเปรียบเทียบกับของลูกมันว่ามีการซื้อขายของของลูกมันไม่มีสัญญาซื้อขายแต่ว่าของอ่ะพ่อพระเอกกับคุณครูน่ะ มีสัญญาซื้อขายขึ้นศาลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พี่โรสสวัสดีค่ะ <coughs> นะเออแต่มึงอย่าลืมนะ ของลูกมึงไม่มีสัญญาซื้อขายแต่มีพยานนะกูได้ยินข่าวมาว่าคนที่ขายอ่ะจะเป็นพยานให้ด้วยซ้ำค่ะนะคนที่ขายน่ะเขาเป็นพยานเพราะว่าอะไรเขาไม่มีความผิดเขาซื้อขายป่าสงวนเขาเขาเขาไม่เอาความผิดกับเอ่อกับคนขายอืม นะ อย่างอย่างมากก็คือ สิทธิ์ในที่ดินสิทธิ์ในที่ที่ดินนั้นน่ะคือ ทางทางป่าไม้เขายึดคืนนั่นคือคือคือโทษของเขานะเออนั่นแหละกูได้ยินมาว่าเขาจะเพราะอะไร ได้ยินมาว่าเขาจะเป็นพยานให้นะว่าเขาได้ขายเขาได้ขายให้ลูกมึงนะเพราะอะไร อืม นะ เพราะว่า ลูกสาวมึงน่ะ ไป ไปเตะต้อง ลูกสาวเขาอะไรสักอย่างน่ะตอนนั้นนะใครจำได้บ้างเออ <laughs> นะไปหมิ่นประมาทเออไปหมิ่นประมาทเขานู่นนี่นั่นนะคะอืมนะและเขาก็น่าจะมีหลักฐานแล้วก็น่าจะมีพยานถ้าสมมติถามหาถึงพยานนะพยานรู้เห็นกันรู้เห็นกันทั้งหมู่บ้านอืมรู้เห็นกันทั้งหมู่บ้านว่าที่ตรงนั้นเป็นการซื้อขายกัน ค่ะเออที่ตรงนั้นเป็นการซื้อขายกันนะ เพราะอะไรปาก ปากของลูกสาวมึงไงเศษฝรั่ง ย่านแต่คนโมหูว่าซื้อขี้ดินย่านแต่คนโมหูว่ามีเงินซื้อที่จ้าโพธนาเออโพธนาไปว่าเล่าให้คนนู้นฟังเล่าคนนี้ฟังขนาดช่างตั้มอยู่บ้านกกบานมันยังไปเล่าให้ฟังเลยค่ะย่านคนโมหูว่ามีเงินซื้อที่ค่ะ เออนะเออคักหลายค่ะเป็นทางไหนค่ะ <laughs> เออนะคนทั้งบ้านก็รู้กันทั้งบางค่ะนะบ่ต้องถามหาสัญญาซื้อขายดอกคันสิเอาผู้ใดขึ้นไปเป็นพยานนะเขาเขาไอ เขาขึ้นไปยืนยันได้ว่าซื้อขายกันค่ะอืมขี่อ้างเออเออ ขี่ลูกสากนี้เขาว่าอืม <laughs> นะอืม อันมาบอกมาพูดมาพูดทำนองว่าถ้าสมมุติถ้าถ้า อ่าพ่อพระเอกรอดอืมลูกมันก็ต้องรอดว่าสันดิเออพ่อพระเอกรอดลูกก็ต้องรอดว่าสันเออเพราะอะไร ยิ่งของพ่อพระเอกเขายิ่งมีสัญญาซื้อขายกันและที่ตรงนั้นศาลตัดสินไปแล้วนะว่าเป็นป่าสงวนอืมสามเหลี่ยมทองคำมาเป็นป่าสงวน เดี๋ยวจะมีการรื้ออยู่ เดี๋ยวมึงรอดูนะว่ามันจะเป็นอะไรว่าจะเป็นป่าหรือว่ามันจะเป็นโฉนดคอยดูแล้วกันนะอืมตรงนี้นะเราจะไม่พูดมากอืมแต่ถ้ามึงขัดข้องใจอะไรอ่ะ ฟ้องกูมาเลยร้องกูมาเลยจ้ะอืมนะ เออถ้าขัดข้องใจหรือว่ายัง ยังสงสัยอยู่อ่ะอืมมึงร้องมาเลยค่ะตรงที่ตรงนี้นะคะอืมนะลงชื่อด้วยนะ แล้วก่อนที่มึงจะร้องมึงไปถามคนที่ทำเรื่องนี้มาก่อนแล้วด้วยนะเออมึงไปถามคนที่ทำเดินเรื่องนี้มาก่อน ด้วยว่าทำไมเขาถึงถอย นะหัวลูกนิมิตเอ่ยไอ้กากเอ่ยพวกนี้ไปถามด้วยนะทำไมพวกนี้มันถึงถอย เออนะ <laughs> อย่ามัวแต่เอามาพูดให้พวกกูเสียหายเออ มิเช่นนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกูจริงๆถึงมึงจะไม่กลับมาประเทศก็ช่างอืมนะเรื่องนี้น่ะ ค่ะ <coughs> เออ หรือโหลดค่ะคุณย่าเล่นกำลังดำเนินการอยู่รอแค่ตัวเดียวตอนนี้ <coughs> รอแค่ตัวเดียว นะ ป้าไฟเขียวแล้ว